ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลก Express นะคะประจำอังคารที่ 23 เมษายน 2567 กับนุ่มนิ่มตรีสราค่ะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องสำคัญก็คือบริเวณชายแดนไทยของเราที่ติดกับเมืองเมวดีของเมียนมา ตอนแรกเนี่ยที่เคยนำเสนอไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU เนี่ยสามารถที่จะยึดเมืองเมวดีมาได้ 90% แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการรุกกลับจากกองทัพของรัฐบาลทหารเมียนมา คือนอกจากจะมีการเปิดปฏิบัติการใช้กำลังพลทางทหาร ก็มีการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องเมืองกอกะเร็ก วันนี้เมียวดีค่ะ บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2เนี่ยจริงๆ KNU เนี่ยเขายึดไปได้แล้วนะคะ ปรากฏว่าล่าสุดจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาทาง KNU เนี่ยเกรงว่าประชาชนที่อยู่แถวนั้นอาจจะได้รับผลกระทบ หรือว่าอาจจะได้รับลูกหลงจากการโจมตีทางอากาศของรัฐบาลทหารเมียนมา ล่าสุดค่ะ ทาง KNU ก็เลยถอนกำลังออกจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2นี้แล้วค่ะ ทีมโฆษกสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU นะคะเปิดเผยว่ากำลังพลในสังกัดได้ล่าถอยออกมาเล็กน้อย มาจากบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2ในเมืองเมวดี ซึ่งเกิดการปะทะกับทหารฝ่ายรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นหลายครั้ง ก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวลต่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้เนี่ยการถอยออกมาเล็กน้อยเนี่ยนะคะ ก็ทำให้กลุ่ม KNU เนี่ยสามารถที่จะได้กลับมาทบทวนสถานการณ์อย่างรอบคอบด้วยสำหรับสะพานไทยเมียนมาแห่งที่2ค่ะซึ่งเชื่อมต่อเมืองเมวดีกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทย เป็นที่มั่นของทหารฝ่ายรัฐบาลชุดสุดท้ายนะคะซึ่งยังคงปักหลักสู้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านที่บุกยึดเมืองแห่งนี้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ส่วนเมื่อวานนี้นะคะกองทัพเมียนมาโจมตีทางอากาศเป้าหมายในเมืองเมวดีอีก2ครั้ง ประชาชนในพื้นที่บอกว่าจุดที่ถูกโจมตียังอยู่ไกลจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2ส่วนจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการโจมตีในวันจันทร์ยังไม่ทราบแน่ชัด ขณะที่การปะทะระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายต่อต้านเมื่อวันเสาร์เนี่ยพบว่ามีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย7คนบาดเจ็บอีก4คนค่ะ และหลังจากที่มีการโจมตีตอบโต้ไปนะคะจากอิสราเอลโจมตีใส่อิหร่านคือสื่อสหรัฐเนี่ยรายงานบอกว่าเหตุการณ์ของการโจมตีตอบโต้จากอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐบอกว่าอิสราเอลเนี่ยมีเป้าหมายก็คือจะโจมตีใกล้ๆกับกรุงเตหะรานของอิหร่านนะคะแต่ว่ามีการทบทวนกันใหม่แล้วก็เลยจำกัดปฏิบัติการในการโจมตีนี้ให้อยู่ในวงแคบค่ะ สำนักข่าว New York Times ของสหรัฐนะคะรายงานโดยอ้างคำพูดเจ้าหน้าที่อิสราเอล3คนที่ระบุว่าจริงๆแผนตอบโต้อิหร่านที่ทำไว้ตอนแรกเนี่ยมีปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารจำนวนมากรวมอยู่ด้วยโดยเฉพาะกับจุดที่อยู่ใกล้กับกรุงเตหะรานของอิหร่านแต่ว่าปฏิบัติการขนาดใหญ่แบบนี้มันก็สร้างความเสียหาย ก็อาจจะทำให้อิหร่านไม่สามารถเพิกเฉยได้แล้วก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่ถ้าไปโจมตีใกล้กรุงเตหะรานจริงๆอิหร่านอาจจะเปิดฉากโต้กลับอีกระลอกอิสราเอลก็เลยทบทวนใหม่แล้วก็จำกัดคือไม่ต้องเป็นปฏิบัติการใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็จำกัด ปฏิบัติการวงล้อมให้มันแคบลง ก็เลยเลือกใช้วิธีการที่รุนแรงน้อยลงแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่อิสราเอลและชาติตะวันตกนะคะเปิดเผยว่าอิสราเอลยิงขีปนาวุธที่เป็นลูกๆออกมาจากเครื่องบินที่อยู่ในท้องฟ้าห่างจากอิหร่านไปทางทิศตะวันตกหลายร้อยกิโลเมตรหนึ่งลูกเนี่ย พุ่งไปถูกเป้าหมายด้านยุทธศาสตร์ที่เชื่อว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 แล้วก็มีอีกหนึ่งลูกที่ระเบิดกลางอากาศซึ่งเป็นการยิงทำลายจากกองทัพอากาศอิสราเอลเองนะคะเนื่องจากเห็นว่าขีปนาวุธลูกแรกเนี่ยโจมตีเป้าหมายสำเร็จแล้วก็เลยไม่ต้องการสร้างความเสียหายมากเกินไป แม้การตอบโต้อิหร่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นปฏิบัติการแบบจำกัดวงแล้วก็สร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยค่ะแต่ว่ารัฐบาลอิสราเอลเองก็รู้สึกพอใจต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าได้แสดงให้อิหร่านเห็นแล้วว่าอิสราเอลเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะโจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินอิหร่านรวมไปถึงโรงงานนิวเคลียร์นาทานส์ในจังหวัดอิสฟาฮานซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในปฏิบัติการนี้แล้วก็อยู่ในพิกัดเดียวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ที่ถูกขีปนาวุธอิสราเอลโจมตีจากลูกแรกไปด้วยนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ทาง IDF ค่ะกองกำลังป้องกันอิสราเอลออกแถลงการเปิดเผยว่า พลเอกฮารอนฮาลิวานะคะซึ่งตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งเจ้ากรมข่าวการทหารเขาลาออกแล้วแสดงความรับผิดชอบต่อความล้มเหลวด้านข่าวกรองจนนำไปสู่เหตุก่อการร้ายซึ่งกลุ่มฮามาสส่งสมาชิกติดอาวุธแทรกซึมเข้ามาผ่านชายแดนเข้ามาโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้วแล้วย้อนกลับไปตอนนั้นคือพลเอกฮารอนฮาลิวาเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งเจ้ากรมข่าวการทหาร และจากนั้นเนี่ย surprise attack ที่อิสราเอลโดนอิสราเอลก็เลยมองว่าทำไมข่าวกรองถึงไม่แจ้งนะคะสำหรับ พลตรีฮาลิวาคุณผู้ชมคะวัย 56 ปีนับเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงนายแรกของทัพอิสราเอลซึ่งลาออกจากตำแหน่งด้วยเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับ 7 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็ใช้โอกาสนี้เกษียณอายุจากกองทัพหลังจากรับราชการนานถึง 38 ปี พลตรีฮารอนฮาลิวาค่ะ
עזבו, בואו, מערכת צבאית אימתנית, למי שלא האמין בה.
ไปดูงบประมาณที่ค้างเติ่งกันมาหลายเดือนนะคะก่อนหน้านี้ในสภาคองเกรสก็คืองบประมาณที่จะใช้ช่วยเหลือยูเครนก้อนหนึ่ง ช่วยอิสราเอลก้อนหนึ่งแล้วก็ช่วยไต้หวันก้อนหนึ่งนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยสภาคองเกรสเขาก็ถกกันคือ Republican เขาก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอาเงินเหล่านี้จากสหรัฐเนี่ยไปช่วยประเทศอื่นเพราะว่าเขามองว่าในประเทศเนี่ยก็ต้องการการช่วยเหลืออย่างเช่นเรื่องของผู้ลักลอบเข้าพรมแดนผิดกฎหมายผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆที่สหรัฐจำเป็นต้องช่วยเหลือประเทศตัวเองก่อนแต่ล่าสุดนะคะปรากฏว่างบประมาณนี้อนุมัติเรียบร้อยแล้วเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาค่ะแพ็กเกจนี้คือแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหารวันนี้เราเจาะไปที่เงิน 61,000 ล้านดอลลาร์จากก้อนนี้ที่สำหรับช่วยเหลือยูเครนนะคะ มันมีอะไรยังไงบ้างก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะลงนามบังคับใช้ยูเครนจะได้อะไรบ้างหลังจากที่เฝ้ารอมานานแพ็กเกจช่วยเหลือทางทหารกับยูเครนจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะจาก 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ชมคะก้อนแรกคือ 23,000 ล้านดอลลาร์อันนี้เอาไปเติมอาวุธเสบียงแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆส่วนก้อนที่2นะคะคือ 14,000 ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการริเริ่มความช่วยเหลือด้านความมั่นคงยูเครนอันนี้เป็นโครงการสนับสนุนเงินทุนนำโดยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเพื่อจะช่วยฝึกอบรมกองทัพยูเครนจัดหาอุปกรณ์แล้วก็ดำเนินโครงการให้คำปรึกษาส่วน 11,000 ล้านดอลลาร์อันนี้สำหรับปฏิบัติการปัจจุบันของกองทัพสหรัฐในภูมิภาคนี้ค่ะเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพยูเครนแล้วก็เพิ่มความร่วมมือด้านข่าวกรองระหว่างยูเครนและสหรัฐ ส่วนก้อนสุดท้ายคือ 8,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยนะคะก็จะเป็นความช่วยเหลือนอกเหนือจากทางทหารอย่างเช่นช่วยรัฐบาลยูเครนจ่ายเงินเดือนก็คือเงินเดือนทหารนี้เป็นต้นนะคะ BBC เนี่ยระบุในบทวิเคราะห์ว่าแพ็กเกจช่วยเหลือนี้อาจลงไปกับยุทโธปกรณ์3ส่วนที่ยูเครนเนี่ยเรียกร้องต้องการมากที่สุดด่วนที่สุดได้แก่ระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกลแล้วก็กระสุนปืนใหญ่ อย่างระบบป้องกันทางอากาศเนี่ยนะคะการสกัดภัยคุกคามทางอากาศจากรัสเซียเนี่ยมันสำคัญมากต่อการปกป้องเมืองแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่างเช่นโรงไฟฟ้าสัปดาห์ที่แล้วนะคะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยบอกว่ายูเครนถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธรัสเซียแล้วเกือบ 1,200 ลูกโดรนอีกกว่า 1,500 ลำแล้วก็ระเบิดนำวิถีอีก 8,500 ลูกเฉพาะในปีนี้นะคะยูเครนมีระบบป้องกันทางอากาศที่ได้มาจากชาติตะวันตกหลายตัวตั้งแต่สติงเกอร์ขีปนาวุธพิสัยใกล้ไปจนถึงระบบที่ล้ำสมัยแล้วก็ราคาสูงมากอย่าง Patriot ก็คือระบบขีปนาวุธที่เซเลนสกี้บอกว่าก็ต้องการอีกต้องการ Patriot อีกอย่างน้อย 7 ชุดหรือว่าอะไรก็ได้ที่เทียบเคียงกับ Patriot นะคะที่มาแทนกันได้ขีปนาวุธร่อนแล้วก็ขีปนาวุธแบบทิ้งตัวของรัสเซียซึ่งรวมถึงขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศ S-300 แล้วก็ S-400 ที่ได้รับการดัดแปลงแล้วก็โดรนชาเฮด136 ที่ผลิตโดยอิหร่านอีกหลายร้อยลำเป็นอาวุธที่ทางยูเครนบอกว่ายิงมาทีไรนี่ตอบโต้ได้ยากมากเนื่องมาจากว่าแต่ละครั้งที่ยิงหรือส่งขึ้นมาเนี่ยมันมีจำนวนเยอะมากจากรัสเซียนะคะ ยุทธวิธีหนึ่งที่นิยมใช้เพื่อเอาชนะระบบป้องกันทางอากาศก็คือสร้างเป้าหมายจำนวนมากเพื่อจะป่วนการสกัดแล้วก็ระบบเรดาร์ติดตามก็เลยทำให้ขีปนาวุธของอีกฝ่ายเนี่ยร่อยหรอลงไปทีนี้มาดูตัวที่2ก็คือขีปนาวุธพิสัยกลางแล้วก็พิสัยไกล สงครามภาคพื้นดินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมานะคะยูเครนเนี่ยเสียดินแดนภาคตะวันออกให้กับกองกำลังรัสเซียไปแล้วเกือบ583ตารางกิโลเมตรถ้าเทียบก็น่าจะประมาณจังหวัดภูเก็ตจังหวัดหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมเนื่องมาจากว่าภาคพื้นดินเนี่ยยูเครนขาดแคลนปืนใหญ่นะคะ ระบบจรวดปืนใหญ่เคลื่อนที่คล่องตัวสูงหรือที่รู้จักกันว่าไฮมาสเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากสำหรับยูเครนนะคะเนื่องมาจากว่าสามารถยิงกระสุนนำวิถีจากแท่นยิงที่เคลื่อนที่ได้นอกจากนี้ก็ยังไปถึงพิกัดติดตั้งได้ยิงแล้วก็เคลื่อนย้ายได้รวดเร็วก่อนที่กองกำลังรัสเซียจะหาพบแล้วก็โจมตีเครื่องยิงนั้นก็ไปแล้วนะคะซึ่งคาดว่าจากแพ็กเกจช่วยเหลือล่าสุดจากสหรัฐเราจะได้เห็นศักยภาพของไฮมาสมากขึ้นรวมไปถึงก็ยังมีภาคพื้นดินก็มีรถถังแล้วก็ยานเกราะจู่โจมแนวราบแบรดลีย์ ส่วน ATACMS นะคะส่วนระบบขีปนาวุธนี้ ATACMS เนี่ยที่เก่ากว่าแล้วก็อยู่ในยูเครนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็มีรุ่นที่ใหม่กว่าซึ่งสามารถเพิ่มพิสัยการยิงได้เท่าตัวเป็น300กิโลเมตรนะคะซึ่งจะทำให้สามารถโจมตีได้ลึกเข้าไปในดินแดนไครเมียด้วยได้มากขึ้นซึ่งรัสเซียเนี่ยใช้ดินแดนไครเมียเป็นฐานทัพเรือสำคัญที่มียุทโธปกรณ์ทางอากาศคอยป้องกันเพราะฉะนั้น ATACMS ก็จะสามารถช่วยได้ในเรื่องนี้ทีนี้มาถึงสิ่งสำคัญที่ยูเครนก็ต้องการมากเหมือนกันก็คือกระสุนปืนใหญ่ค่ะเรียกว่าเป็นอาวุธที่เป็นหัวใจหลักของยูเครนปืนใหญ่ Howitzer M777 ซึ่งจำเป็นต้องใช้กระสุนปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตร สหรัฐนะคะส่งกระสุนปืนใหญ่นี้ให้ยูเครนมา2ล้านลูกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 แล้วก็น่าจะส่งมาเพิ่มอีกในแพ็กเกจช่วยเหลือล่าสุดนี้สหรัฐบอกว่ามีเครือข่ายโลจิสติกที่แข็งแรงมากหมายความว่าก็จะสามารถส่งกระสุนปืนใหญ่นี้ไปยังยูเครนได้อย่างรวดเร็วยุทธภัณฑ์ต่างๆนะคะน่าจะถูกเคลื่อนย้ายไปใกล้ยูเครนมากขึ้นแล้วแล้วก็ทันทีที่มีการส่งมอบแน่นอนก็จะเป็นทรัพย์สินของยูเครนอย่างเป็นทางการแต่ว่า ทีนี้ไปดูแนวหน้าการรบการจะส่งอาวุธไปยังแนวหน้าการรบอย่างเช่นอุปกรณ์อย่างปืนใหญ่แบบนี้มันอาจต้องใช้เวลาเป็นหลายวันนะคะหรืออาจจะเป็นสัปดาห์เนื่องมาจากว่ากองกำลังรัสเซียก็ยังคงโจมตีถล่มภาคตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ค่ะพูดถึงทางอากาศมีเครื่องบินรบ F-16 นะคะที่แม้ว่าจะมาก่อนงบช่วยเหลือก้อนนี้แต่ก็สมควรพูดถึงตอนนี้เหมือนกันเพราะว่าใกล้ที่จะได้ใช้งานแล้วค่ะนักบินและเจ้าหน้าที่ยูเครนยังคงรับการฝึกอบรมเครื่องบินเฉพาะแบบสำหรับ F-16 ของตะวันตกที่ปัจจุบันนะคะอยู่ในโรมาเนียเครื่องบินรบที่ทำหน้าที่ได้หลายอย่างนี้เนี่ยจะเสริมศักยภาพทางอากาศสู่อากาศแล้วก็อากาศสู่พื้นดินได้แข็งแกร่งขึ้นก็จะช่วยพัฒนาการป้องกันทางอากาศของยูเครนได้ดีขึ้นคาดว่าประเทศใกล้เคียงที่เป็นพันธมิตรนะคะในชาติยุโรปก็อย่างเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์รวมไปถึงพันธมิตรชาติตะวันตกอย่างสหรัฐจะส่งมอบฝูงบินไวเปอร์ฝูงแรกจำนวนหลายสิบลำให้กับยูเครนในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวพลิกเกมนะคะแต่ก็เป็นอาวุธที่สำคัญอีกอย่างในคลังแสงของยูเครนคือมีไว้ก็ดีแต่ว่ารัสเซียบอกว่าเครื่องบิน F-16 เนี่ยจะไม่สร้างความแตกต่างในสนามรบมากเท่าไหร่และก็จะถูกยิงตกโดยกองกำลังรัสเซียเดี๋ยวรอลุ้นเลยนะคะว่าถ้ายูเครนมีอาวุธครบมือขนาดนี้จากแพ็กเกจ 61,000 ล้านดอลลาร์ที่แบ่งมาในก้อนนี้ของสหรัฐแล้วทิศทางการรบจากที่ยูเครนเป็นฝ่ายตั้งรับจะเปลี่ยนมารุกมากขึ้นหรือไม่ซึ่งต้องบอกว่างบประมาณก้อนนี้เนี่ยจากสหรัฐเนี่ยนะคะยูเครนเนี่ยได้เยอะที่สุดเลยค่ะ ไปดูเกาหลีเหนือกันบ้างนะคะยังคงเดินหน้าแสดงแสนยานุภาพเทคโนโลยีด้านการทหารอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยมีการยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยใกล้หลายลูกตกลงไปทางทะเลตะวันออกไม่ไกลจากประเทศเพื่อนบ้านที่ยังคงกังวลเหมือนเดิมก็คือเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ สำนักงานคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้นะคะรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ขีปนาวุธนำวิถีพิสัยใกล้หลายลูกถูกยิงออกจากภูมิภาคเปียงยางเคลื่อนที่อยู่ในอากาศเป็นระยะทางประมาณ300กิโลเมตรก่อนจะตกลงไปในทะเลตะวันออกระหว่างคาบสมุทรเกาหลีและประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลายเดือนที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะกับเดือนนี้เมษายนเนี่ยเกาหลีเหนือเปิดเผยความคืบหน้าด้านการพัฒนาขีปนาวุธแทบจะทุกสัปดาห์อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย KCNA นะคะสำนักข่าวกลางเกาหลีของรัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะประกาศว่าสำนักงานขีปนาวุธแห่งชาติประสบความสำเร็จในการทดสอบหัวรบขนาดใหญ่ที่ได้รับการออกแบบสำหรับติดตั้งเข้ากับขีปนาวุธนำวิถีควาซาว1 RA3 ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเกาหลีเหนือประกาศความสำเร็จในการทดสอบประสิทธิภาพขีปนาวุธนำวิถีพิสัยกลางถึงระยะไกลรุ่นใหม่อันนี้ชื่อว่าฮวางซอง 16 ปีขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งแล้วก็ติดตั้งหัวรบความเร็วเหนือเสียงซึ่งผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเกาหลีเหนือพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้สามารถโจมตีเกาะกวมของสหรัฐแล้วก็ยังมีดินแดนพ้นทะเลอื่นๆของสหรัฐด้วย เกาหลีเหนืออ้างว่าขีปนาวุธนี้ค่ะสามารถเดินทางไปได้ไกลเป็นระยะทางถึง 1,000 กิโลเมตรแล้วก็ยืนยันว่าการทดสอบนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศใกล้เคียงค่ะ พักกันก่อนสักครู่ค่ะผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูอังกฤษนะคะผู้นำอังกฤษออกมาเปิดเผยนะคะว่าเที่ยวบินแรกสำหรับอพยพผู้ขอลี้ภัยไปยังรวันดาจะออกเดินทางภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
มาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้ พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.ทางช่อง PPTV HD 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จับทุกกระแสสำคัญการเมืองสังคมวิถีชีวิต พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก กับนุ่มนิ่มตรีชฎาพบกันทุกวันทันโลก Express ทาง PPTV HD ช่อง 36
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัย
เกิดอะไรบางอย่างขึ้น
เล่าเบื้องหลังข่าว
ระเบียบไม่มีจริงนะพี่ แต่มันสมประโยชน์กันในค่ายอ่ะ
คลุกวงในถกทุกเรื่องใหญ่
ให้ทางก้าวไกลเนี่ยเขาได้แก้ต่างหน่อยไหมได้ชี้แจงหน่อยไหม
ล้วงลึกกับคนข่าวตัวจริง เปิดโต๊ะข่าว 9:35 น.ทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ
อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่
ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่าชัดทุกข่าว
คมทุกประเด็น กับดิฉันจอยชื่นจิต
และผมอาร์มพงศธร
ในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
ทาง PPTV HD ช่อง 36
เพราะทุกข่าวมีหลายแง่มุม
ทุกสังคมมีความเห็นต่าง
ผมบอกมันต้องมี
มันก็จะปฏิบัตินะครับบอกเลยเขามีเจตนาอย่างไร
เคลียร์ให้จบ
ครบทุกประเด็น
พบกับผมเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
และดิฉันสุชาดานิ่มนวล
ในรายการเข้มข่าวเย็น 16:30 น. PPTV HD ช่อง 36
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ขยายเวลาลงลึก เติมความเข้มข้นทุกมิติข่าว คุยเบื้องลึกวิเคราะห์เบื้องหลัง
ฟังท่านนายกเศรษฐาหรือฟังอดีตนายกทักษิณ
มันต้องดูประเด็น
การเมืองไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง
ลงพื้นที่แบบไม่มีกั๊ก 45 นาทีเต็ม
กับผมอาร์ตเอกรัตน์ในลึกไม่ลับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งที่นี่ที่เดียว PPTV HD 36
ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวน เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราส่งตรงข้อมูลที่น่าเชื่อถือถึงคุณ ในรายการรอบโลกเดลี่กับดิฉัน กรุณาบัวคำศรี
เข้มข้นทุกประเด็นร้อน ลุยทุกพื้นที่ข่าว จุดเริ่มต้นของเคสเนี่ยเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้จะพาไปดูเหตุอุกอาจนะคะมันก็มีการปราบปราม
เจาะลึกทุกข่าวใหญ่ชัดเจนตรงประเด็น
ด้านหลังจุดที่เรายืนอยู่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสาวจีนบอกนะคะว่าถูกคนร้ายนำตัวมา เข้มข่าวใหญ่ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส 5 ทุ่มตรง
และวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งที่นี่ PPTV HD ช่อง 36
เพราะทุกๆนาทีมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย และเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสำคัญ
อดีตนายกรัฐมนตรีตอนนี้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข่าวสารของเราต้องยอมรับว่ามีดีมีร้ายปะปนกันไปนะคะ มาอัปเดตข่าวสารไปกับเราสองคน กระแตมะหม่อม
กับโชว์ข่าวเช้านี้ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD 36
คุณผู้ชมคะขณะนี้มีรายงานเหตุด่วนเข้ามาค่ะ เป็นการล่าแบบมาราธอนมากเลย
ข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะ พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้ พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.ทางช่อง PPTV HD 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ คุณผู้ชมคะท่ามกลางเสียงคัดค้านของคนที่เขามองเห็นว่าผู้นำของอังกฤษนะคะก็คือนายกรัฐมนตรีริชี สุนักเนี่ยทำไมต้องออกแผนที่ให้ผู้ลี้ภัยเดินทางไปยังรวันดาด้วยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยแผนนี้เนี่ยผู้นำผลักดันมาจริงๆตั้งแต่ผู้นำคนก่อนบอริส จอนสันแล้วเดี๋ยวอธิบายนะคะว่าแผนนี้เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นแผนความร่วมมือระหว่าง UK นะคะสหราชอาณาจักรกับรวันดาโดยตรงเลยแล้วมีสาเหตุว่าทำไมต้องผลักดันแผนนี้ให้ผู้ลี้ภัยกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตัวเองด้วยแต่ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ระหว่างการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีริชี สุนักของอังกฤษเนี่ยเปิดเผยบอกว่า เที่ยวบินเที่ยวแรกนะคะสำหรับผู้อพยพจะออกเดินทางภายใน 10-12 สัปดาห์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีซูนักเนี่ยไม่ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดของการดำเนินการเนื่องมาจากกลัวว่ายิ่งเปิดเผยมากอาจจะมีเสียงคัดค้านแล้วสุดท้ายแผนมันจะไม่สำเร็จนะคะภายใต้ไทม์ไลน์ที่นายกซูนักกำหนดเอาไว้ค่ะคือเที่ยวบินแรกเนี่ยจะออกเดินทางกรกฎาคมนี้โดยนายกซูนักบอกว่านอกจากอังกฤษจะเตรียมสนามบินแล้วก็จองเครื่องบินเช่าเหมาลำเชิงพาณิชย์แล้วก็มีบุคคลที่ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีอีก500คนที่พร้อมจะคุ้มกันผู้อพยพที่ผิดกฎหมายเดินทางไปยังรวันดาและอีก300คนจะได้รับการฝึกอบรมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านายกสุนักเนี่ยยังได้ย้ำนะคะว่ารัฐบาลอังกฤษเตรียมการพร้อมแล้วและเที่ยวบินเหล่านี้จะบินปฏิบัติภารกิจนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามและจะไม่มีศาลใดๆในต่างประเทศที่จะห้ามไม่ให้อังกฤษระงับเที่ยวบินนี้ มาดูกันค่ะว่าร่างกฎหมายหรือแผนการที่ส่งผู้อพยพที่ลักลอบเข้าอังกฤษอย่างผิดกฎหมายเนี่ยทำไมวันนี้มันถึงออกมาเป็นแผนชัดเจนมากขนาดนี้นะคะ อังกฤษพยายามจะผลักดันร่างกฎหมายที่มีชื่อว่า Safety of Rwanda Bill หรือว่าความปลอดภัยของรวันดา เพื่อจะส่งผู้อพยพไปยังรวันดาอย่างต่อเนื่อง จริงๆมีเสียงคัดค้านมากเลยนะคะว่ามันขัดต่อกฎหมายของประเทศแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศ 12 ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ สภาผู้แทนราษฎรของสหราชอาณาจักรลงมติให้ผ่านร่างต่อร่างกฎหมายนี้ สำหรับแผนผู้ลี้ภัยรวันดานะคะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า UK and Rwanda Migration and Economic Partnership ก็คือนโยบายจัดการผู้ลี้ภัยของรัฐบาลสหราชอาณาจักร จุดประสงค์คือแบบนี้ค่ะ เขาต้องการจะลดจำนวนแล้วก็สกัดไม่ให้ผู้ลี้ภัยผ่านเข้ามายังพรมแดน ของสหราชอาณาจักร แล้วก็ไปจำกัดจำนวนผู้ลี้ภัยตามนโยบายหลักที่รัฐบาลเสนอ แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะทำแต่เดิมเนี่ยนะคะ แผนทดลองระยะเวลา 5 ปีที่ประกาศออกมาเมื่อเมษายนปี 2020 สมัยของรัฐบาลนายกคน
อันนั้นเนี่ยใน
Mr.
เก่าก็คือบอริส จอห์น สัน
Speaker, a few weeks ago, I commissioned an independent inquiry into a series of events
หลังจาก ที่ไปพบว่ามีผู้ลี้ภัย อย่างผิดกฎหมาย จากหลายประเทศมากใน แอฟริกาที่เข้ามายังสหราชอาณาจักรอย่างเช่น
in Downing Street and Cabinet. That process has quite properly involved sharing information continuously with the Metropolitan Police.
มาจากเยเมน ซูดานอิรัก แล้วก็ซีเรีย นั่งเรือ ยางมายังพรมแดนของสหราชอาณาจักรผ่านหมู่เกาะแชนเนลซึ่งอยู่ทางตอนใต้และมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ มาประมาณ 45,700 คน
วิธี
5,700 คน วิธีที่รัฐบาลอังกฤษตั้งใจจะใช้ก็คือส่งผู้ขอลี้ภัยบางส่วนนะคะไปยังรวันดาในแอฟริกาตะวันออก เพื่อจะให้ไปรอพิจารณาคำขอลี้ภัยเข้าสหราชอาณาจักรที่นั่น และในกรณีที่ถ้าขอและขอไม่ผ่าน ก็รวันดามันก็แตกไปใกล้ๆประเทศที่เขามาต้นทางได้ ก็สามารถจะแสวงหาที่ลี้ภัยต่อไปยังประเทศอื่นที่ปลอดภัยได้ เหมือนเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ไปทำเรื่อง แต่ในตอนนั้นเนี่ยแผนที่ว่านี้มันถูกล้มเลิกไป แล้วก็ยังไม่เคยมีผู้ลี้ภัยถูกส่งไปยังรวันดาจริงเลย เนื่องมาจากว่ามันก็มีข้อกฎหมายติดปัญหานู่นนี่จนกระทั่งปีที่แล้วค่ะ นายกรัฐมนตรีคนนี้ผลักดันให้สำเร็จจนได้ เขาก็พยายามจะรื้อฟื้นแผนนี้กลับมาอย่างจริงจังค่ะ ไปมณฑลกวางตุ้งกันนะคะ เมื่อวานนี้เรานำเสนอว่าฝนตกหนักมากๆ มีคำเตือนออกมาว่าต้องมีการอพยพประชาชน ทางการจีนสั่งอพยพผู้คนกว่าแสนคนแล้วในมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งมณฑลนี้เป็นมณฑลที่มีประชากรอยู่เยอะมากที่สุดของจีนด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าทางการจีนสั่งการให้ประชาชนอย่างน้อย 110,000 คนค่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในมณฑลกวางตุ้งอพยพออกจากบ้านของตัวเองหลังเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่เวลานี้นะคะประชาชนทั้งหมดเนี่ยอพยพออกไปแล้วมีประมาณ 25,800 คนที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงผลกระทบที่มาจากฝนที่ตกหนักก็ส่งผลทำให้เที่ยวบินที่สนามบินนานาชาติไปหยุนในกวางโจวถูกยกเลิกแล้วก็ล่าช้าไปโรงเรียนในเมืองอย่างน้อย3เมืองได้รับคำสั่งให้งดการเรียนการสอน ตามรายงานสื่อของรัฐเนี่ยบอกว่าจนถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4 คนสูญหาย 10 คน ส่วนทีมกู้ภัยก็ลำเลียงชาวบ้านขึ้นเรือชูชีพเพื่ออพยพออกจากพื้นที่น้ำท่วม บางที่ก็ลึกถึงเอวแล้วนะคะ แล้วก็บางพื้นที่เร่งทำความสะอาดหลังเผชิญกับดินถล่มด้วย มีรายงานว่าแม่น้ำสายสำคัญหลายสายเอ่อล้นตลิ่งค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังติดตามระดับน้ำสูงที่เป็นอันตราย แล้วก็ออกคำเตือนว่าระดับแม่น้ำทางตอนเหนือของมณฑลกวางตุ้งอาจจะแตะระดับสูงสุดในรอบ100 ปี พื้นที่ส่วนใหญ่ของมณฑลกวางตุ้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำจูเจียง หรือว่าสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพร์ลนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเกิดน้ำท่วมเนื่องมาจากว่าระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นประกอบกับคลื่นพายุ แต่ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำจูเจียงนี้ก็เป็นฐานผลิตที่สำคัญในจีนเหมือนกัน และอย่างที่บอกไปว่ามณฑลกวางตุ้งก็เป็นหนึ่งในมณฑลที่มีประชากรจีนอยู่เยอะมากที่สุดของประเทศ มณฑลกวางตุ้งแห่งเดียวนะคะ มีประชากรอยู่แล้วประมาณ 127 ล้านคนค่ะ ขณะที่กวางโจวเป็นเมืองเอกของกวางตุ้งนะคะ แล้วก็เมืองเล็กๆ อย่างเฉากวน แล้วก็เหอหยวน เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้หนักที่สุด เช่นเดียวกับทั่วทั้งมณฑลกวางตุ้ง บ้านของประชาชนประมาณ 1,100,000 กว่าครัวเรือนเผชิญกับไฟดับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คืนวันอาทิตย์เนี่ยมีเพียง 80% เท่านั้นนะคะที่กลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติ กรมอุตุนิยมวิทยาของจีนเตือนว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องในมณฑลกวางตุ้ง แล้วก็พื้นที่ชายฝั่งของมณฑลฝูเจี้ยนไปจนถึงวันอังคารเป็นอย่างน้อย และคาดว่าจะมีฝนตกระดับปานกลางถึงหนักมากในพื้นที่อื่นๆของประเทศ รวมไปถึงกรุงปักกิ่ง เทียนจิน แล้วก็เหอเป่ยค่ะ กลับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานะคะ คุณผู้ชมประเทศไทยเนี่ยเรารู้สึกว่ามันร้อนมากๆร้อนอบอ้าว แล้วก็ไม่รู้ว่าอากาศมันจะ คลายร้อนมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าประเทศใกล้ๆเราในภูมิภาคอาเซียนก็เผชิญกับปัญหานี้เช่นเดียวกัน วันนี้ Side Story จะพาไปติดตามว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ภูมิภาคอาเซียนเผชิญอากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลานานขึ้นค่ะ
แม้อุณหภูมิเฉลี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆทศวรรษนับตั้งแต่ปี 1960 แต่สิ่งที่กำลังสร้างความวิตกให้กับผู้เชี่ยวชาญคือลักษณะของคลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลานานจนไม่สามารถประเมินได้ว่าจะสิ้นสุดในเวลาใดทีมนักวิจัยของ IQAir บริษัทด้านเทคโนโลยีคุณภาพอากาศจากสวิตเซอร์แลนด์วิเคราะห์ว่าสาเหตุเป็นเพราะ2ปัจจัยร่วมกันคือปรากฏการณ์เอลนิโญและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยฝีมือมนุษย์ปรากฏการณ์เอลนิโญนี้ทำให้อุณหภูมิทั่วภูมิภาคอาเซียนอยู่ในระดับสูงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนและยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าสภาพอากาศเช่นนี้จะอยู่ต่อไปอีกนานเท่าใด เนื่องจากการลดลงของระดับความร้อนขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่นลักษณะอากาศแต่ละช่วงเวลา และมาตรการที่รัฐบาลของประเทศต่างๆนำมาใช้เพื่อบรรเทาผลกระทบ ประเทศอาเซียนที่มีความพยายามอย่างชัดเจน ในการทำให้อากาศเย็นลงคือมาเลเซีย ซึ่งเลือกใช้วิธีเพาะเมฆหรือ Cloud Seeding บนท้องฟ้าทางภาคเหนือของประเทศ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยามาเลเซียระบุว่าวิธีการเช่นนี้จะช่วยสร้างความชื้นในอากาศทำให้อุณหภูมิลดลงได้ 2-3 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลาประมาณ 1-3 วัน ส่วนที่ฟิลิปปินส์ โรงเรียนทั่วประเทศจำนวน 3,954 แห่ง ได้ปรับเปลี่ยนเป็นการใช้การเรียนการสอนทางออนไลน์ เพื่อปกป้องนักเรียนจากดัชนีความร้อนพุ่งสูง ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนอบอ้าว โดยโรงเรียนหลายแห่งระงับการเรียนการสอนในชั้นเรียนปกติ เพื่อนักเรียนสามารถเรียนจากที่บ้านแทนการเดินทางมาโรงเรียน และไม่ต้องเผชิญอากาศร้อนจัด โดยโรงเรียนเหล่านี้อยู่ใน 11 ภูมิภาค เช่นกรุงมะนิลา และมีนักเรียนรวมกันมากกว่า 1,300,000 คน ที่สิงคโปร์โรงเรียนบางแห่งได้บอกให้นักเรียนสวมชุดออกกำลังกายที่เย็นและหลวมกว่านี้ จนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม เนื่องจากอุณหภูมิสูงอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
และนี่คือทั้งหมดของทันโลก Express วันนี้ค่ะผู้ชมเดี๋ยวลาไปด้วยภาพบรรยากาศในโตรอนโตของแคนาดานะคะ ดอกซากุระกำลังบานสวยสะพรั่งเลยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ